ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mowa พอดแคสต์นะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือเล่มใหม่ๆบ้างดีกว่านะครับ ก็เป็นหนังสือที่ชื่อว่า เรกิคู่มือส่วนตัวของคุณนะครับ ในตอนที่ 1 ในหนังสือเล่มที่ 15 นะครับโปรดอยู่ในโฟกัสนั่นเองนะครับ ซึ่ง แต่ละตอนที่ผมทำไปผมพยายามทำเป็นจิ๊กซอว์นะครับ พยายามทำเป็นจิ๊กซอว์เพื่อมาต่อกันนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าการบำบัดแบบองค์รวมนี้เกี่ยวข้องกับการรักษาจิตใจและร่างกายนั่นเองนะครับ ทีนี้ และจิตวิญญาณด้วยเป็นหนึ่งเดียวกัน แทนที่จะรักษาเพียงอาการเพียงอย่างเดียว และเลอิกิเนี่ยในรูปแบบต่างๆเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการบำบัด ทางการบำบัดแบบองค์รวมมากมาย ในหนังสือเล่มนี้ครับเราจะมาดูสาเหตุของความเจ็บป่วย รวมไปถึงวิธีที่เราสามารถช่วยรักษาตัวเองและผู้อื่นได้ โดยใช้การเชื่อมโยงระหว่างจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณ นอกจากนี้ครับท่านผู้ฟัง เราจะดูด้วยว่ากรณีต่างๆที่เคยถูกเรียกว่าปาฏิหาริย์ ในอดีต ได้รับการยอมรับมากขึ้นในฐานะผลลัพธ์ของวิธีการบำบัดแบบองค์รวม เช่นเลอิกินั่นเองนะครับ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับณปัจจุบันนะครับ บางทีอาจจะเป็นเพราะต้นทุนการดูแลสุขภาพที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับท่านฟัง ถ้าคุณป่วย หากคุณเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุคุณควรปรึกษาแพทย์ศัลยแพทย์โรงพยาบาลหรือผู้เชี่ยวชาญที่เหมาะสมใช่ไหมครับ และให้แพทย์ผู้นั้นรักษาปัญหาด้วยวิธีทั่วไป โปรดทราบว่าข้อมูลและเทคนิค ในหนังสือเล่มนี้ไม่ถือเป็นคำแนะนำทางการแพทย์นะครับ และไม่มีจุดประสงค์เพื่อทดแทนคำแนะนำดังกล่าวด้วยนะครับ ผู้เขียนหนังสือและผู้พิมพ์ไม่สามารถรับผิดชอบต่ออาการเจ็บป่วยใดๆที่เกิดขึ้น อันเป็นผลมาจากการที่ผู้อ่าน หรือผู้ฟังไม่ขอคำแนะนำทางการแพทย์จาก แพทย์ผู้ที่มีคุณสมบัติเหนือสิ่งอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณและสามัญสำนึกนะครับ อันนี้คือเขาเขียนไว้ในเล่มเลยนะครับ ซึ่งเขาก็ กันตัวเองอยู่รูปแบบหนึ่งนะครับ <coughs> การเผชิญครั้งแรกกับของฉันกับเลกิ เมื่อ 10 ปีที่แล้วครับ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่อง เกี่ยวกับเลกิเลยนะครับ ฉันรู้จักเลกิครั้งแรกตอนที่วิฟภรรยาของฉันเข้ารับการรักษามะเร็ง ดังที่คุณทราบผลข้างเคียงของเคมีบำบัดนั้นร้ายแรงมากครับท่านฟัง ร้ายแรงมากจริงท่านฟังก็ คงรู้อยู่นะครับ ซึ่งไม่แปลกใจเลยครับ เพราะเคมีบำบัดเนี่ยได้รับการพัฒนาจากก๊าซมัสตาร์ดนะครับ ซึ่งมีรอเรือ ไม้หันอากาศดอเด็กนะครับ ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในสงครามเคมีช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับ โรงพยาบาลที่รักษานะครับ VIV นะครับเสนอการบำบัดด้วยเรกิเพื่อช่วยบรรเทาผลข้างเคียง เคมีบำบัดซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติทั่วไปในโรงพยาบาลใหญ่ๆหลายแห่งในประเทศอังกฤษนะครับและฉันเริ่มสังเกตในไม่ช้าว่าหลังจากที่บำบัดด้วยเรกิแต่ละครั้ง VIV สงบลงนะครับน่าจะเป็นชื่อคนนะครับและเครียดน้อยลงนะครับนอกจากนี้เธอก็ยังรู้สึกดีขึ้นด้วยนะครับต่อสู้กับมะเร็งมาเป็นเวลา4ปีและแม้ว่าสุดท้ายแล้วเธอจะเสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะครับแต่การบำบัดด้วยเรกิที่เธอได้รับการได้รับหรือทำให้ชีวิตของเธอ และความตายของเธอง่ายขึ้น มาก เมื่อเทียบกับที่เคยเป็นมานะครับต้นกำเนิดของเคมีบำบัดนะครับผมขอพูดตรงนี้ก่อนนะครับก๊าซมัสตาร์ดเนี่ยถูกนำมาใช้ใหม่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับไม่แน่สงครามโลกครั้งที่3ก็เอามาใช้อีกนะครับเมื่อบุคลากรหรือกองทัพเรือสัมผัสกับก๊าซดังกล่าวเนี่ยระหว่างการโจมตีเรือรบของอีกฝ่ายพันธมิตรของกองทัพอากาศเยอรมันในฐานทัพเรือในเมืองบาลีประเทศอิตาลีลูกเรือหลายร้อยคนกระโดดลงไปในน้ำเพื่อหลีกหนีจากเรือที่กำลังจะจมน้ำและเมื่อพวกเขาโผล่ขึ้นมาพวกเขาถูกปกคลุมด้วยสารดังกล่าวสารน้ำมันมันที่มันรั่วไหลออกมา จากเรือที่เสียหายหลายคนสังเกตเห็นกลิ่นกระเทียมในอากาศและบ่นว่ารู้สึกแสบร้อนที่ผิวหนังมาก ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำมันเครื่องแต่แล้วก็เริ่มมีตุ่มน้ำใสๆขึ้นมานะครับในจำนวนเรือที่ถูกทำลาย 28 ลำ มีเรือ SS John Hawkins บรรทุกก๊าซมัสตาร์ด 120,000 ปอนด์ที่รั่วไหลเข้าไปในท่าเรือแพทย์สังเกตว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวลดลงอย่างน่าตกใจนะครับในขณะที่ได้ทำการทดสอบตัวอย่างเนื้อเยื่อจากเหยื่อ และนักวิจัยก็พัฒนามัสตาร์ดไดโนเจนจากสิ่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถใช้รักษาผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวและมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่เกิดจาก เซลล์เม็ดเลือดขาวได้นะครับจากนี้ไปครับสารเคมีอื่นๆก็ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อกำหนดเป้าหมายไปที่เซลล์มะเร็งประเภทต่างๆนั่นเอง ประโยชน์แบบของ ทีนี้ครับประโยชน์ของแนวทางแบบองค์รวมนะครับฉันเชื่อว่าใช้ยา เพื่อช่วยให้รักษาร่างกายตัวเอง ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาในระยะยาวครับ และควรเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางแบบองค์รวมมากกว่า ที่จะรักษาสาเหตุของโรคในร่างกายของเรา ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ ข่าวดีก็คือมีผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆครับ ผู้คนกำลังมองหาวิธีแบบผสมผสาน แพทย์แผนตะวันตกกับการรักษาเช่นเรกิ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อรักษาคนไข้ทั้งตัวนะครับ ในสมัยจีนโบราณครับ หมอประจำหมู่บ้านเนี่ยได้รับเงินเพื่อป้องกันโรคดังกล่าวนะครับ หากไม่มีใครเจ็บป่วย เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาได้ดี แต่หากมีคนป่วยมากเกินไป เขาจะถูกไล่ออกทันที เมื่อเราป่วยครับ เราจะเบื่ออาหาร ซึ่งเป็นสัญญาณจากร่างกายที่บอกให้เราเนี่ยระบบย่อยอาหารเนี่ยได้พักผ่อน ร่างกายของเราเนี่ยใช้พลังงานในการเปลี่ยนอาหารที่เรากินให้เป็นพลังงานเพื่อดำรงชีวิต แต่พลังงานนี้สามารถเปลี่ยนมาใช้เพื่อช่วยในการสามารถ ในการรักษาตามธรรมชาติของเราได้ เราแต่ละคนเนี่ยมีกระบวนการรักษาที่น่าทึ่งมากครับท่านฟัง และซับซ้อนมาก ซึ่งช่วยให้ร่างกายเนี่ยซ่อมแซม และรักษาตัวเองได้อย่าง อัตโนมัตินะครับ ได้ตับเท่าที่เราเนี่ยจะปล่อยให้มันทำได้นะครับ เชื่อกันว่าเนี่ยตับเนี่ยจะค่อยๆทดแทนตัวเองทุกๆ 2-3 เดือน ผิวหนังของพวกเราเนี่ยจะสร้างใหม่ทุกๆเดือน และเยื่อบุกระเพาะอาหารทุกๆ 4 วัน มี หลายปัจจัยที่ส่งผลต่อการสร้างใหม่ตามธรรมชาตินี้ครับ เราต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและสมดุล และดื่มน้ำให้มากที่สุดนะครับ การลดความเครียดให้น้อยที่สุดนะครับ การออกกำลังกาย การฝึกสมาธิ การฝึกจักระ การนอนหลับให้เพียงพอก็มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ในการรักษาสุขภาพเช่นกัน ในขณะที่การเอาชนะโรคร้ายแรงต้องการมากกว่านั้นจากเรา เลอิกิเนี่ยเป็นวิธีการอันทรงพลังมากที่สุดในการช่วยให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีด้วยแนวทางแบบองค์รวมนั่นเองนะครับ เอาล่ะ เลอิกิคืออะไร นะครับ เลอิกิเนี่ยเป็นเทคนิคของประเทศญี่ปุ่นครับในการลดความเครียดและการผ่อนคลาย ซึ่งยังส่งเสริมการรักษาโดยใช้พลังชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์และ ได้รับการชี้นำจากเบื้องบนนะครับคำว่าเลอิกิเนี่ยใช้ทั้งสำหรับชื่อของการปฏิบัติและสำหรับพลัง การรักษาที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเลอิกิเนี่ยเป็นการรักษาแบบไม่ลุกลานนะครับและไม่จำเป็นต้องถอดเสื้อผ้าเพื่อรับการบำบัดแม้ว่าทั่วไปแล้วครับผู้คนจะต้องถอดแว่นตาและถอด รองเท้าก่อนเข้าการรักษาเพื่อให้ทำให้รู้สึกสบายตัว หากคุณสนใจที่จะเป็นผู้บำบัดด้วยเรกิ คุณต้องรู้ว่าเรกิสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ การบำบัดด้วยเรกิเป็นประจำจะช่วยให้คุณเครียดน้อยลงนะครับ และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นตั้งแต่รู้จักเรกินั่นเอง ฉันคนเขียนหนังสือแทบจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลย และหันมาทานมังสวิรัติผักผลไม้ ซึ่งมักจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าทึ่ง และค่อยเป็นค่อยไป ใช้เวลาหลายปีในการบำบัดด้วยเรกิฉัน ที่ช่วยให้ฉันเนี่ยตระหนักถึงเส้นทางของจิตวิญญาณตัวเองอีกด้วยนะครับ ผู้รักษาไม่จำเป็นต้องชี้นำพลังการรักษาที่ตนสร้างขึ้น เนื่องจากเมื่อเขาเริ่มกระบวนการรักษาและรู้สึกถึงการไหลเวียนของพลังงาน เขาจะต้องจำเพียง 5 คำนี้เท่านั้นนะครับ ผู้บำบัดเรกิเนี่ยจะต้องถอยห่างและปล่อยให้พลังงานเนี่ยไหลผ่านตัวเขาไปยังคนที่ต้องการนะครับ มันมีคำว่าหลีกทางไปนะครับ สามารถใช้เรอิกิเพียงอย่างเดียวและร่วมกับยาแผนปัจจุบันเพื่อช่วยในการฟื้นตัวได้นะครับ เรอิกิเนี่ยไม่ใช่ศาสนาที่ตั้งอยู่บนความเชื่อหรือความศรัทธา สิ่งที่ต้องการคือความรักและความเห็นอกเห็นใจเท่านั้นนะครับ พลังงานที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยจะถูกนำมาทางใช้ทางโดยที่เรียกว่าโดยพลังงานที่สูงกว่านะครับ ดังนั้นเรอิกิเนี่ยจึงรู้ว่าต้องไปที่ไหนนะครับ จะต้องดำเนินการอย่างไรด้วยตนเอง และด้วยเหตุนี้เองครับ เลกิไม่ก่อเกิดอันตรายใดๆอย่างแน่นอนนะครับ เลอิกิเนี่ยรักษาโรคได้อย่างไร เลอิกิเนี่ยเป็นรูปแบบการบำบัดด้วยพลังงานแบบองค์รวมนะครับ แบบองค์รวมหมายถึงการบำบัดที่เน้นที่จิตใจนะครับ ร่างกายและจิตวิญญาณของเรา ในเวลาเดียวกัน และความสำเร็จขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการเลยทีเดียว ร่วมกับเช่นทักษะของผู้บำบัดและ ความเปิดกว้างของผู้รับการบำบัดนั่นเองนะครับ การรักษาเรกิเนี่ยช่วยรักษาโดยการ ปรับสมดุลศูนย์พลังงานของร่างกายและขจัดสิ่งอุดตันนะครับ เราผู้รักษาเปรียบเสมือนกับสะพานเชื่อมระหว่างพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์และตัวเองที่สูงกว่าของบุคคลที่กำลังรักษาด้วยนะครับ ตัวตนที่สูงกว่านี้เองครับที่ยอมรับการรักษาและเนื่องจากเราทุกคนเนี่ยมีเจตจำนงเสรีบุคคลนั้นจึงอาจยอมรับการรักษาหรือไม่ก็ได้นะครับ พลังแห่งการบำบัดมาจากไหนนะครับ ไม่มีสิ่งใดที่เป็นของแข็ง ฟิสิกส์ควอนตัมกล่าวไว้ว่า 99.99999% เนี่ย ของสิ่งที่เรียกว่าสสารหรืออวกาศว่างเปล่านะครับ ภายในอวกาศเนี่ย มีพลังงานและมีพลังงานอยู่ในทุกสิ่งตั้งแต่อะตอมที่เล็กที่สุดในร่างกายของเราจนไปถึงดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงบนท้องฟ้า ไม่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นก็ตามแต่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริงๆเราไม่สามารถมองเห็นลมได้แต่เรารู้สึกและเห็นผลกระทบของลมที่มีต่อโลกที่อยู่รอบตัวเราได้ พลังงานสากลที่มีอยู่ในสวรรค์3แห่ง สวรรค์แห่งแรกคือสิ่งที่เราในฐานะมนุษย์อาศัยอยู่นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารับรู้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับมันคือโลกทางกายภาพหรือโลก3มิติเองนะครับทะเลภูเขาป่าไม้ต้นไม้รวมถึงผู้คนมากมายทุกคนและทุกสิ่ง ที่อาศัยอยู่ที่นั่นนะครับมันคือ การผสมผสานระหว่างสิ่งที่ดีและสิ่งไม่ดีรวมถึงพลังงานที่ดีและไม่ดีผสมปนกันอยู่นะครับอยู่ด้วยกันนะครับมีผู้คนที่ต้องการช่วยเหลือและผู้ต้องการใช้ประโยชน์สลับไปสลับมานะครับแต่ละคนแต่ละสิ่งมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีระดับที่แตกต่างกันเช่นกันนะครับ สวรรค์ชั้นที่2เป็นสนามพลังจิตสำนึกครับที่ไร้ซึ่งการดำรงอยู่ทางกายภาพที่นี่เป็นที่วิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วเรียนรู้สิ่งที่พวกเขาต้องการเพื่อการพัฒนาจิตวิญญาณต่อไป พวกเขาสามารถช่วยเราในการ ช่วยเราในโลกแห่งวัตถุได้นะครับซึ่งผม โมวาพอดแคสต์ผมเคยอยู่ในโลกนี้มาก่อน ก่อนที่ผม จะได้มีโอกาส กลับมาผมก็มาทำโมวาพอดแคสต์นั่นแหละนะครับแต่เพียงเพราะพวกเขาเนี่ยอยู่คนละฟากของม่านหนึ่งนะครับไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเนี่ยรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง พวกเขายังมีอัตตานะครับดังนั้นพวกเขาอาจจะมีเหตุผลของตัวเองที่จะช่วยเราได้เหมือนกันนะครับซึ่ง ตอนที่ผม สำหรับผมนะครับนี่ในกรณีของผมเองที่ผมอยู่ในโลกของวิญญาณผม อัตตาผมหายไปนะครับแล้วเพราะจากการฝึกจักระแล้วก็การฝึกสมาธิมันเป็นอะไรที่อิสระมากผมจำวินาทีนั้นได้นะครับ เอาล่ะเข้ามาที่หนังสือนะครับพวกเขาเนี่ยอาจจะใช้อัตตาของเราเพื่อสร้างความประทับใจให้เราทำให้เรารู้สึกพิเศษสิ่งสำคัญเมื่อทำงานร่วมกับผู้นำทางเหล่านี้ครับเราคือต้องควบคุมตัวเองให้ได้ยังมีวิญญาณที่มีพลังงานอันบริสุทธิ์สูงอยู่ ภายในชั้นที่2นะครับโปรดจำไว้ว่าวิญญาณเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้นำทางและด้วยเหตุนี้เองพวกเขาจึงอยู่ที่นั่นเพื่อนำทางเท่านั้นเราเองต้องตัดสินใจว่าจะยอมรับให้พวกเขาช่วยเหลือหรือไม่นะครับซึ่งมีอยู่จริงผมเจอ สำหรับผมเจอแล้วจริงๆนะครับสวรรค์ชั้นที่3คือ ซึ่งพลังงานแห่งการรักษาอันศักดิ์สิทธิ์มาจากเราทุกคนสามารถเข้าถึงพลังงานสวรรค์ชั้นที่ 3 ได้ในระดับที่แตกต่างกันตัวอย่างเช่นพระเยซู ทรงใช้พลังของพระวิญญาณอันบริสุทธิ์จากสวรรค์ชั้นที่ 3 เพื่อรักษาและปรับสมดุล ร่างกายของพระองค์เองนะครับรวมไปถึงพระเจ้าองค์อื่นๆพระพุทธเจ้าหรือสาวกหรือศาสนาอื่นๆนะครับในความเชื่อต่างๆนะครับ ทีนี้ครับในหนังสือเขาบอกว่าสาวกจึงทำให้พวกเขาสามารถรักษาผู้อื่นได้ตามลำดับนะครับในสวรรค์ชั้นที่3เนี่ยไม่มีอัตตานะครับมีเพียงความรักความเมตตาเท่านั้น พลังงานในชั้นที่3มาจากแหล่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเหนือกว่าพลังงานในรูปแบบอื่นๆทั้งหมดเราสามารถเชื่อมต่อโดยตรงกับสวรรค์ชั้นที่3จากสวรรค์ชั้นแรกได้โดยไม่ต้องผ่านสวรรค์ชั้นที่2นะครับสิ่งมีชีวิต ในสวรรค์ชั้นที่3เนี่ยจะเคารพเจตจำนงเสรีของเราเสมอนะครับเขาเรียกว่าจักรวาลก็ได้นะครับดังนั้นเมื่อเรารักษาด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์นี้เราจะได้รับการรักษาจะต้องเต็มใจที่จะต้องได้รับการรักษาเช่นกัน เรกิมีจริงหรือไม่ เพื่อนบ้านของฉันโรบาต้าเป็นนักบำบัดจิตวิทยานะครับแต่เธอเนี่ยไม่ใช่นักบำบัดด้วยเรกิเมื่อเรกิเริ่มเป็นที่รู้จักในประเทศอังกฤษนะครับโรเบต้าเนี่ยค่อนข้างไม่สบายใจกับคำกล่าวอ้างดังกล่าวดูเหมือนว่าผู้รักษาเรกิเพียงแค่ต้องวางมือบนร่างกายของตนเท่านั้นนะครับ ทีนี้ในขณะที่จิตใจของพวกเขาเนี่ยเป็นอิสระ ที่จะออกไปเที่ยวที่อื่นเพื่อวางแผนวันหยุดครั้งต่อไปบางทีพวกเขามีความกล้าที่จะเรียกสิ่งนั้นว่าการรักษาก็ได้นะครับมันจะทำให้การรักษาทางจิตวิญญาณดูเหมือน งานหนักมากเกินไปเปรียบเทียบกับโรเบต้าสงสัยอย่างยิ่งว่าเรกิเนี่ยมีจริงหรือไม่ มันใช่ของจริงหรือเปล่านะครับและความคิดนี้เองครับได้รับการตอกย้ำด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกฝนที่สูงมากในช่วงแรกๆนะครับซึ่งราคาของรถยนต์ใหม่เลยนะครับคือใครที่ไม่เชื่อว่าเรกิมีจริงไม่จริงเนี่ยมันจะมี มันมีอะไรนะพลังงานที่เรียกค่ามูลค่าอยู่ของมันนะครับซึ่ง ในเวลาต่อมาครับเมื่อเธอช่วย เพื่อนเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรกิและพูดคุยกับผู้รักษาเรกิคนอื่นๆที่พร้อมจะแบ่งปันความลับบางอย่างเธอจึงเริ่มเข้าใจว่าการฝึกฝนและการเริ่มต้นของอาจารย์เรกิช่วยให้เขาหรือเธอสามารถนำเรกิมาใช้ได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามที่จำเป็นสำหรับการบำบัดด้วยพลังงานรูปแบบอื่นๆเลย ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับผมบอกเลยว่า Channel นี้ ไม่ใช่ Channel ธรรมดานะครับ ผม พูดด้วยความเต็มใจเลยว่าผมเป็น บุคคลหนึ่งที่ ผ่านประสบการณ์เรื่องของโลกวิญญาณมานะครับก็เคยตายมาก่อนนั่นเองนะครับ ผมจะตอบแทนท่านฟังทุกท่านด้วยความจริงใจ และด้วยความซื่อสัตย์ ผมขอบคุณท่านฟังทุกท่านด้วยน้ำตาแล้วก็ด้วยหัวใจของผมผมขอบคุณมาโดยตลอดนะครับ ผมรักท่านฟังทุกท่านโดยที่ ไม่มีความคาดหวังอะไรนะครับผมรักด้วยจากใจจริงๆรายการที่ผมทำทุกตอนผมทำด้วยความตั้งใจจริงนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับที่คอยช่วยเหลือผมมาโดยตลอดขอบคุณจริงๆจากหัวใจของผม ขอบคุณไปถึงพลังงานที่ดีพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในตัวผมตลอดเวลาเป็นพลังงานบวกตลอดเวลานะครับขอบคุณไปถึง ทุกคลื่นความถี่ทุกมิติ ในช่วงเวลาที่เป็นบวกทั้งหมดนะครับรวมไปถึงจักรวาล กาแล็กซี่สิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ที่ดีๆที่มาหาผมนั่นเอง ขอบคุณทุกคน คนดีๆผู้คนดีๆที่เข้ามาหาผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณไปถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมี ขอบคุณท่านฟังด้วยนะครับสวัสดีครับ